สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราจะมาทบทวนจำนวนนับ หนึ่งถึงสิบ และก็ศูนย์นะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยค่ะ จำนวนนับนะคะ สามารถเขียนได้ทั้งตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือค่ะ เรามาเริ่มจากตัวเลขฮินดูอาราบิกเลยนะคะ เด็กๆช่วยคุณครูฝนนับเครื่องบินหน่อยนะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่ลำ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เด็กๆมานับจักรยานยนต์พร้อมกับคุณครูฝนเลยนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เรามานับจำนวนตัวหนังสือกันนะคะ เด็กๆมานับส้มพร้อมกับคุณครูฝนเลยนะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่ผล ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เรามาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าการนับจำนวนสามารถนับได้ทั้งเลขฮินดูอาราบิก เลขไทย และตัวหนังสือค่ะ เด็กๆเริ่มเข้าใจแล้วนะคะ ทีนี้คุณครูฝนนะคะ มีภาระงานให้เด็กๆทำนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือวิชาคณิตศาสตร์นะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า สิบแปด และ สิบเก้า ค่ะ ในหน้าที่ สิบแปด นะคะ เด็กๆดูนะจะมีเด็กผู้หญิงนะคะ ที่ถือลูกโป่งคนละหนึ่งลูกนะคะ แล้วเมื่อเด็กผู้หญิงอีกคนนึงให้ลูกโป่งกับเด็กผู้หญิงอีกคนนึงนะคะ จากลูกโป่งหนึ่งลูกนะคะ ก็จะเพิ่มมาเป็นลูกโป่งสองลูกนะคะอ่ะเราเด็กๆช่วยคุณครูฝนนับลูกโป่งนะคะว่ามีทั้งหมดกี่ลูกนะ หนึ่ง สอง นะคะ แล้วทีนี้ให้เด็กๆระบายสีลูกโป่งสองลูกค่ะเรามาดูหน้าที่ สิบเก้า กันต่อเลยนะคะ ในหน้านี้นะคะ เด็กๆดูสิคะว่าเลขที่เด็กๆเห็นคือเลขอะไรคะอ่า เลขสองใช่ไหมคะอ่า เด็กๆลองมานับ เด็กสิคะว่ามีทั้งหมดกี่คน หนึ่ง สอง มีเด็กทั้งหมดสองคนใช่ไหมคะ ทีนี้คุณครูนะคะก็จะให้เด็กๆระบายเลขสองกับเด็กสองคนค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆเข้าใจกันไหมคะ ถ้าคนไหนยังไม่เข้าใจนะคะ สามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ แล้วเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมส่งมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ ในวันนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ว่าคุณครูจะนำเนื้อหาอะไรมาฝากเด็กๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ